สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้เนี่ยผมก็ออกมาเที่ยวข้างนอกนะครับ แต่ก็ มาเที่ยวสูดเขาเรียกอะไรสูดบรรยากาศหรือเปลี่ยนบรรยากาศเฉยๆนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะครับ ผมมีเจ้านี่มาด้วย นี่มาถึงก็มาขายของกันเลยนะครับ มันคืออะไรเหรอ เจ้าเป๋าใบนี้นะครับ มันคือ TMC MARSOC Style Fanny Pack นะครับ กระเป๋าสวยๆนะครับ จะหาที่ไหนครับ ที่ร้าน Parallax เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะบอกว่าไอ้เจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ ที่ผมเอามาใช้เนี่ยคือผมพกอุปกรณ์การถ่ายทำมาอย่างเต็มรูปแบบ ก็คือเจ้าเนี่ยมันบรรจุได้เยอะมากนะครับ มันแค่เห็นใบเล็กๆเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยใส่ของได้น้อยนะ บรรจุของได้เยอะมากนะครับ ขากล้องนะ ไมค์กันสั่น มีไมค์ ไฟ ปากกา2แท่งนะครับ นี่คือช่องที่ผมใส่ นี่เห็นไหมมันใส่ได้เยอะมากเลยอ่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยกระเป๋าตังค์ผมเอง แล้วก็เป็นเหรียญกับกุญแจรถอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือที่ช่องนี้ผมใส่ ด้านหลังก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ถ่ายคลิปอยู่นะครับ เนี่ยด้านหลังผมจะใส่ตรงนี้เป็นโทรศัพท์ กระเป๋ามาช็อคจาก TMC นะตัวนี้ ไม่เลวเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ พระแม่มาริยานะครับ ก็เป็นโบสถ์ของพระคริสต์นะครับ ซึ่ง ไปเข้าโบสถ์บ้างนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกผมแม่แทบจะไม่ได้เข้าโบสถ์เลย <laughs> สังเกตไหมมีพ็อปงอกขึ้นมาเรื่อยๆ สงสัยเดี๋ยวอาจจะมีแบบ หมวกฟ้ามีเวทเข้ามาอีกนะแบบอยู่ดีๆแบบว่าไปอีกที่นึงเอ้ยพ็อปงอกเอ้ยว่าไปอีกที่นึงพ็อปงอกอะไรอย่างนี้นะ ผมเดินมาที่ต้องบอกว่าเป็นน้ำตกพลิ้ว แต่รู้สึกว่าตอนนี้กูไม่พลิ้วแล้ว <laughs> ขึ้นเขาต้องบอกว่า 500 เมตร อุปสรรคยังมีอยู่มากมายนะครับ แต่ผมก็ยังมีนี่ฮะ กระเป๋ามาช็อคนะครับจาก TMC นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ร้าน Parallax นะครับ ก็ทางคลิปนี้เราจะขายแค่กระเป๋ารุ่นมาช็อคตัวนี้นะฮะ ขายของกันทันทีนะครับ ถึงแล้ว ลงก่อนขั้นแรกต้องประเดิมก่อนอุ้ยแต่ปลาเยอะมากเลยดูดิเห็นปะ ปลาเยอะมากปลาเยอะมาก สปาจริงๆครับปลาเต็มแล้วปลาต่อเต็มแล้วเนี่ยฮะตุบตับตุบตับตุบตับ นี่ นะนี่ไปนะ ต่อตุบตับตุบตับตุบตับ เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ เป็นไง โอ้โห แกะยากดีจริงๆเลย เรามีกุ้งนะตัวก็ไซส์พอประมาณ นี่แกะกินโชว์แหกมันออกมา นี่ อร่อย ไหนๆเราก็มาพักผ่อนกันทั้งทีนะครับ สถานที่สวยๆแบบนี้เนี่ย มันจะพลาดได้ไงล่ะ ไปถ่ายรูปกัน
But first, let me take a selfie.
จบทริปในการเที่ยวพักผ่อนครั้งนี้นะครับก็ผมมาเที่ยวเล่นนิดๆหน่อยๆก็คือเอาเจ้านี่ฮะกระเป๋า TMC MARSOC Style fanny pack ก็คือได้กระเป๋าตัวนี้นะครับมาจากร้าน Parallax นะครับผมก็เลยมาเที่ยวซะเลยนะครับแล้วก็บวกกับว่าเราขายกระเป๋าตัวนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่ากระเป๋าตัวนี้เนี่ยมันบรรจุของได้เยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะบวกกับเกียร์ดีๆอย่างนี้นะครับที่นำมาถ่ายรูปด้วยนะครับร้าน Parallax เช่นเดียวกันนะครับใครสนใจเนี่ยไปอุดหนุนและจับจองกันได้นะครับส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับเอาไว้เจอกันครั้งหน้ามาดูและสนุกไปด้วยครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม